สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพี่ๆนะครับ FC ทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับผมมาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่ 4 เมษายน 2566 นะครับคลิปนี้มัดรวมสีนอยนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้เนาะแนวทางหวยฮานอยแปลกๆนะครับพี่ๆมาทั้งเบิ้ลทั้งตองนะครับเนาะโอ้ยนะครับ เป็นไปได้นะครับพี่ๆไม่เผื่อตัวอื่นเลยนะครับเมื่อวานนี้ ยังดีนะครับของเราที่มาสายรูดนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ผมให้วิ่ง 7 กับ 3 ไปเนาะเน้นรอบปกติรองพิเศษนะครับ เฉพาะกิจนะครับ218 กับ 00 ของเราไม่มีนะครับ รอบพิเศษนะครับ641 กับ 01 นะครับอันนี้ก็ไม่มีเนาะในรอบพิเศษนะครับ ส่วนในรอบปกตินะครับนี่เลยนะครับเมื่อวานนี้มีพี่ FC เนาะแซวผมเนาะ ในกลุ่มนะครับแม่น้องประกาศเนาะแซวว่าถ้าเกิด จะตามแอดต้องตามตัวนี้ด้วย <laughs> ว่างั้นนะครับเมื่อวานนี้มาได้ไงไม่รู้นะครับผมเนาะตอง3นะครับพี่ เนาะนะครับแต่ว่า3ตัวผมให้แบบนี้นะครับ อันนี้คือผมให้ตัวรูดเฉยๆนะครับ เนาะมาตองซะงั้นนะครับผมใครวิ่งรูดนะครับในรอบปกตินะครับพี่เข้าไปที่33นะครับเนาะเข้าไปที่33แต่ว่าผมไม่ได้เน้นไว้ให้นะครับ ให้32 34เนาะข้ามไปได้ไงไม่รู้นะครับเลขเบิ้ล แล้วก็ VIP นะครับ572กับ00นะครับ572ของเรามาเลขวิ่งนะครับวิ่ง7นะครับพี่ๆหรือว่าใครเอา7มาประกบคู่ในตัวที่ผมเน้นเจาะนะครับเข้าไปที่72นะครับพี่ๆนี่เนาะก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆก็สรุปคร่าวๆเลยมาแค่เลขวิ่งแล้วก็เลขรูดนะครับเนาะในรอบนี้นะครับ สูตรเม็ดเดียวของเราเมื่อวานนี้ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับพี่ๆหวังว่าคงไม่มีตองมีเบิ้ลอีกนะครับวันนี้ เลขวิ่งนะครับผมได้ เลข0นะครับพี่ๆสายรูดผมให้ไปที่เลข9นะครับ เน้นรอบปกตินะครับผม เน้นรอบปกติรอง พิเศษเหมือนเดิมวันนี้นะครับ สายรูดก็จะมี90 91 92 93 94 95 96 97 98 99นะครับพี่ๆอันนี้สายรูดเนาะนะครับผม ส่วนสายเจาะนะครับมาดูกันนะครับสายเจาะ 90นะครับพี่ๆ 91 93 96ว่าจะเขียน98นะครับพี่ๆต้องขอโทษด้วยนะครับพี่ๆผมว่าจะขีด98ไปขีด99นะครับหรือจะมาเบิ้ลอีกก็ไม่รู้ นะครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับพี่ๆผมว่าจะขีด98นะครับเนาะปกติผมจะเน้น5คู่นะครับเป็น6คู่เลยนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับเนาะ ก็ใครชอบก็ติดเบิ้ลไว้ก็แล้วกันนะครับไม่แน่นะครับพี่ๆมือก็ไวเกินนะครับเมื่อกี้นะครับว่าจะเน้น 3ตัวนะครับผมให้ไปที่เลข0นะครับหลักร้อย ก็จะเป็น093นะครับ096นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสลับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับ ก็มัดรวมสีนอยตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะครับยันรอบ VIP เนาะแต่ถ้าใครชอบตามผมนะครับนี่เลยนะครับ ตัวเน้นเนาะเน้นรอบปกตินะครับ นี่เลย ลองรอบพิเศษนะครับก็ขอให้มาเด้งๆทั้ง4รอบก็แล้วกันนะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับกำลังแรงใจพี่ๆทุกคนเลยนะครับ กราบสวัสดีครับ